อุ้ย โดนเลยไม้เดียวนะครับผม เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ย กัดอีกแล้ว กัดกัน อุ้ย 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 โดนเลยไม้เดียวนะครับผม นานี่ผมมาทำสายขาดไว้นะ โอ้ย โอ้โหผอมปะเนี่ย ผอมป่ะ โอ้ไม่ผอมนะครับผม ก็คือนานี้ผมมาทำสายขาดไว้เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม ตัวใหญ่กัดนะแล้วก็ มันมีปลากัดลูกปลาอยู่เยอะครับ เนี่ยนาเนี้ยได้ยินเสียงตลอดเลยแต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ วันนี้ก็เลยลองมาซ้ำดูนะครับผม ก็คือไล่ตีมา 4-5 นาละเงียบกริบเลยวันนี้ <laughs> นี่ครับผม ไซส์สัก2 ขีดได้ครับกัดเป็นหนูยางแคะนะครับผมไม้เดียวรู้เรื่องครับผม ตีไปนะ <laughs> ตีมั่วไปนะครับผม โอเคครับผม ตีกันต่อหาตีกันต่อครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆ หลุดพอดีครับ ฝากเหยื่อด้วยครับผมหนูยางแคะน้ำบอลนะครับผม โคตรทนนะครับเหยื่อตัวนี้นะครับผมลองดูได้ครับปากไม่มีฉีก ตัวนี้ก็โดนปลามาเยอะเหมือนกันนะ หนูยางแคะ สีส้ม ลองตีแถวนี้ดูหน่อยครับ ปกติไม่ได้ตีนะขับผ่านเดียวเลย นกเป็นน้ำเพียบเลย โดนจนได้ ขับผ่านอย่างเดียวครับผม ขึ้นมาจุ๊บเลย <laughs> มีตัว นี่ครับ กัดเป็นเหยื่อทีเล็กนะครับผมเหยื่อสายนะบอลนะ โอ้โหตัวนี้เหยื่อตัวนี้ไม่ได้ออกมาใช้นานมากแล้วมั้งโคตรนานเลยผมไม่ได้ใช้เลยนะครับผม อยู่ในกระเป๋าตลอดเลย ไซส์ประมาณ2 ขีดครับผม ตัวที่สองของเรามาแล้วนะครับผม <laughs> ตัวนี้ใช้เป็นทีเล็กนะครับผมเพราะว่าน้ำมัน ก็ไม่ตื้นนะครับผมเนี่ยแล้วก็ จริงๆแล้วก็ใช้กบยางได้ครับแต่ว่าผมอยากลองใช้เหยื่อตัวนี้ดูนะเพราะว่า บางนาเนี่ยตีแล้วไม่ค่อยกัดดันน้ำใส่อย่างเดียวเงี้ยก็เลยลองใช้เหยื่อตัวนี้ดูครับผมเปลี่ยน action ดูบ้างครับผม นะครับฝากด้วยครับผมทีเล็กเหยื่อสายครับเป็นพลาสติกแข็งนะครับผม เหยื่อน้ำบอลโอเคครับผมตัวที่สองแล้วเดี๋ยวลุยกันต่อครับผมสุดยอด ลองดูนานี้หน่อยครับ เคยวัด ตัวใหญ่กระโดดไปตัวมา2 วัน 3 วันที่แล้ว คิดว่าไม่มีตัว ตีไปไม้เดียวกัดเลย แต่ไม่ได้ตัว น้ำมันตื้นครับ ปลามันก็กัดระแวงอะ ไม่รู้มีแค่ตัวสองตัวหรือเปล่า <laughs> วันนั้นตีไปจังหวะมันกัดพอดี แต่ถ้าปลามันเยอะมันก็น่าจะกัดไม่ยาก ไม่รู้มันไปอยู่นานู้นหรือเปล่าครับ มันมีอีกนานู้น เงียบ เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย ว่าจะพอแล้วนะ กัดก็ใหญ่เลยมึงตัวแค่นี้ปลา โอ้โห เดี๋ยวดูดิ โอ้โหมันโคตรเล็กนะครับผมดูดิ เนี่ยดูเม่นดิ ก็เดี๋ยวปล่อยไปครับกะจะเลิกตีนะเมื่อกี้เนี่ย มาอีกหนึ่งแต้มโอ้โหติดทะลุแก้มมาเลย เล็กสุดๆ นี่ครับ ไป โอ้โหไม่ใช่เป้าหมายครับมันเล็กจัดนะครับผมถ้าใหญ่กว่านี้สักหน่อยก็โอเคฮะ ไปฝากเหยื่อด้วยครับผมเป็นยางแคะนบอลนะครับสีดำ เดี๋ยวตีกันต่อ ปลาอะไรขยับใหญ่ยังเลย เฮ้ย กัดครับผม โอ้โห เหนือนึกว่าสายพันธุ์ อ้าว พันเหรอโอ้โห ทีแรกนึกว่าพันนึกว่าไม่ได้พันนะ ยังกัดตรงเนี้ย กัดคายอ่ะ จัดคายเลยอะปลา ไม่อยากเฮ้ย กัดอีกแล้ว กัดกันให้อยู่ โอ้ ใส่อะไรวะ <laughs> โอ้ดู มันตัวแค่นี้ครับผมถึงได้กัดไม่ติดกัดคายดูดิ เท่าไอตัวที่ปล่อยเมื่อกี้เนี่ยครับกัดเป็นเม่นสีดำอีกแล้วนะ ดูตัวเหยื่อกับปากแล้วกันเนี่ย โอ้โห หมดคำจะบรรยาย ไว้ที่เดิมแล้วกันครับผม นี่ครับเล็กก็อยู่ใหญ่ก็อยู่ครับเม่นยางแคะ เหยื่อเก่าแต่เก่า <laughs> โอเคครับผมฝากด้วยครับเม่นยางแคะเหยื่อน้ำบอลสีดำ เดี๋ยวตีต่อ ทับทิมทับทิม แมงทับทิม หล่นแล้วหล่นแล้ว ไม่ได้เห็นนานนะครับดูดิ เขียวเลย ทับทิม ไปดิ ทำไงให้มันไปอ่ะ <laughs> มันไม่ยอมไปอะครับผมเกาะต้นไม้ไว้แล้วกันนะ จิตมันก็คงไป โอเคครับผม ก็ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับผมได้มาแค่สี่ เก็บมาแค่สองครับผมแล้วก็ปล่อยไปสองนะ แต่ตัวที่ปล่อยจะเป็นตัวเล็กนะครับผม ตอนนี้ก็มายืนอยู่นานเนี่ย เป็ด เป็ดเต็มเต็มนาเลย ก็ลาไปพร้อมกับเสียงเป็ดแล้วกันครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ฝากเหยื่อน้าบอลด้วยครับผม วันนี้ที่ใช้ก็เป็นทีเร็กซ์ หนูยางแคระนะครับผม แล้วก็เม่นยางแคระ สามเหยื่อครับผม โอเค แดดตอนนี้เริ่มร้อนแล้วครับผม ก็พอดีกว่า วันนี้ก็เงียบๆครับ ไม่ค่อยเจอปลากัดเท่าไหร่ครับผม เจอก็คือไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็เหมือนจะเงียบๆเลยก็เลย พอดีกว่าครับผม วันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม ก็วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับผม